เลยอ่ะดูนะฮะ
เด็กยังเด็กอยู่มากเลยนะ
ใช่ฮะไม่เกินสิบขวบ ไหนดูอีกทีนะฮะ นี่แหละฮะคุณพี่ผู้ชายกับคุณพี่ผู้หญิงเนี่ยนะฮะโต๊ะเนี่ย ก็ได้ยินเสียงเด็กๆถกเถียงกันต่อว่ากันนะฮะ <laughs> แล้วเด็กก่อนจะไปเนี่ยนะยังวิ่งมาขอบคุณนะฮะ
เออขอบคุณครับ
ยังวิ่งมายกมือไหว้ขอบคุณครับ แล้วก็ไปนะฮะ